งานแล้วแต่เดี๋ยวนี้ลูกพี่
ห่อซะตัว
เอาใบตองห่อ
มา
แม่งอยู่บ้าน
ไว้ข่อย
ไม่ยังมัน
ข่อยเรียนมา
เลียนห่อนี่มา ใส่เอาเบิ่งเอาสิเบิ่ง
โอ้ย
ปาดอีพ่อ
โอ้ย
ใบตองมันน้อยมันสิห่อใหญ่แท้
เอาห่อเนี่ย
อย่าเถียง
โอ้เอา
ไปเรียนมา
โอ้ย
เจ้าไปเฮ็ดขายห่อละ10 บาทห่อละแตน
อันนี้ห่อเท่าไหร่บาทเนี่ย
ไปขายแม่มันห่อละพันบ่เนาะมันของข่อยบ่พี่น้อง
ฟักแหลกๆนะครับ ฟักแหลกๆเพราะว่าพ่อบ่มีแขวเด้
ครับ
เอากูตื่นขึ้นมาก็ไปลูกพี่มึงไปใส่ลูกพี่มึงไปใส่
จักไอ้โอ้พ่อ
โอ้ยจักว่าอายจักพ่อ
อันเราขี่มอเตอร์ไซค์เขาไปในบ้านครับ
ไปเจอเฮิงล่ะ
ฮะเฮิงเติบเลยพ่อ
เอ้ามึงก็บ่ได้ไปนะมัน
ผมเอิ้นใส่เราอยู่ผมเอิ้นบ่ทันผมเลยบ่ได้ไปพ่อสิผมบอกแนวหนึงเงินอยู่ในกระเป๋า200แล้วก็เอาไป
เซ็ต
ไม่หยังคือว่าเสีย
มันจะไปซื้อเราสแต็กแล้ว
ฮะ
มันจะไปซื้อเรากินได้แล้ว
ซื้อเราเกียน
มึงก็บ่เอาไว้
เอาผมก็นึกว่าแล้วเสียว่างไปให้ในกระเป๋า ผมเก็บไว้นะหันแล้วเอาไปเบิดแล้ว200เอาไปแล้ว
มันเป็นหยังล่ะมันมีแต่เมากับเมาแต่ละเงือ
แล้วจะไปกินเหล้า
เออ มันบ่เมามามึงก็ไอ้เหยียบนากูแล้วคันบ่เสือความพอมึงนั่น
อีหลีบ่พ่อ
เออ
ผมสิบ่กล้าเฮ็ดดอก
เฮ็ดโลดคันมันบ่เมาเด้
คันบ่เมา
เออ
ครับผมสิกล้าผมสิลองเบิ่ง
โอ้เอ้ยไงลุงเอ้ยหน้าพอยังงาไปทางไหนก็ลงเลยเมาเมาแห้งเลย
ครับมึงเสือละไปมันจำฮอดหน้ามันบ่ได้
เสื้อแล้วครับ
มึงเสือกูละไปกับกูเว้านั่น
เสื้อแล้วครับเสื้อแล้วครับ
มึงอย่าบอกนะกูสิตัวมันเด้อ
ได้ครับได้
กูสิตัวมันบ่แม่น้ำสิวนไปไกลๆซะก่อน
ครับ
เออโอเค
เอาจัดการได้พ่อ
เออพุ่นไปทางพุ่นแล้วลูกทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่นทางโค้งพุ่นเด้อหน้าเพิ่นพุ่นเพิ่นเลี้ยวไปแล้วเพิ่นทางตรงไปพุ่นเด้อลูกเด้อพุ่นละวางกูข้างโค้งพุ่นละ
มึงบ่รอดจิ
บ่
เรามาหน้าบ่
จักแม่นเราว่าสิมาอยู่หรอก
มากับจานป่องก่อนไม่เห็นคนก็ถามหาก่อนไอ้ยังกินแรงเราไม่ได้ยังกินสวยเราหน้าตรงไปอีกไกลวะพ่อลุง
เอาแค่แซ่บๆเลยครับเด้อ
ครับครับ นี่แซ่บๆ เลยครับ มื้อนี้
แซ่บเลย
ครับ เอาแบบแซ่บๆ เลย ส้มมื้อนี้ ครับ
เอาจะกินกับข้าวเฮา
ครับ
ลุง ลุง บ่แม่น พ่อใหญ่ไล่ว่า คุณหน้าพ่องามึงตายมาหยังแล้ววะ
โอ้ย
โอ้ย ตัวไก่
ยังหยามึงเอ้ย มึงก็ซ้ำเมาเพียงปานนั้นบ่เพียว
ไงพ่องาแผงใดยินบอกดีๆ นะ อย่าตัวเลยนะ
กะหน้าพ่อมึงก็นั่งอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ พ่อมึงน่ะนั่งอยู่นี่
โอ้ย
ลงหอนหน้าพ่อเจ้าของ นี่แหละ คันมันเมามึงก็รู้
แม่นบ่พ่อ
มึงเชื่อกูละไป
เจอแล้วครับ อันนี้
มึงเก็บไว้ดีๆ เลย เงิน 200 500 มึงเอาได้มา
ครับ ครับ ครับ
เห็นว่ามันไปมันกินเหล้า เห็นว่ามันเมาบ่
ครับ
มันคือก่อไผ่หน้าข่อยแท้นี่
อันมีหอด เมามาบ่เนี่ยพี่
มีหอดหม่องเผาถ่าน
ถามหน่อยนะ เมาบ่
มึงเมาว่าอยู่บ่
บ่เหลือ
มันก็โพดก็โพดแล้ว มึงนั่นโพดแล้ว มึงไปกินดังไหน มึงว่ากินกระดอกกระเดี่ยแต่
เทใส่ปากกันเลย อาบเอาบ่ มันกะท่านบ่เท่ามันบ่เมาเลย ใครได้แบบผู้ใดแสดง ผู้ใดลูกเขยเจ้าที่
โพดพ่อเว้ย
แต่หมอแดงแสดงไว้นั่นตาไว้บ่ดีนี่
จำบ่ได้อีหลีบ่ได้นี่ จำบ่ได้บ่
เอ้า เสียงคือฟ้องน้องกูแท้
เอายืนให้เบิ่งก็ได้นะ จำได้ไป
เบิ่งรูปปอกจนจำมึงบ่ได้
จำได้ไป
ความมันเมาเบิ่ง เบิ่ง
จื่อได้ไป
เอ้า จาน
ครับ ฟังครับ
หน้าพญางาเพียงใด
กันนี่แหละครับ หน้าพญางา กระตรงนี่แล้ว เนี่ย เอ้า ไม่ยังบัดเนี่ย
อีพ่อได้เหรอ
อันเด่นนั่งกันนี่ดิ
โอ้ย
เจิดเทิดอยู่นี่
โอ้ มันก็กบห้อยฟังสบาย
โอ้ย กับพ่อเจ้าแล้วนั่งเจิดเทิดอยู่นี่
เดี๋ยวก่อนไปหาจะเข้า
เออ มาเบิ่ง มองใกล้ๆ นี่
รถไฟคันนี้เจ้าจำไว้แล้วรถไฟนี่
บ่จักแล้วจะไปไหนมันได้ใส่ แล้วรถพญางาเด้
เยี่ยมงานแล้ว
อ้าว ว่าแล้วรถจะไปไว้ไสล่ะเนี่ย
โอ้ย กูสิฮู้ติ
ไปไหนรถไฟมามึงฮู้ได้บัด
โอ้ย แล้วล่ะ มื้อเช้ากูก็ขี่สามล้อนี่มา พ่อว่ากูบ่เห็นรถ
ไปตอนก็ลงไปรถไปเงื่อนงานเขานั่น
เออ
ข่อยก็เสียบกุญแจไว้เด้
เสียบกุญแจไว้พ่อ
คุณเราก็กล้าฟักข่อยมันเสียบกุญแจไว้ คันนี้ก็เสียบไว้ ข่อยเอามาเลย
แต่บ่ฮู้ว่ารถไผ
มึงว่ารถไผบาดเนาะ
จัดแล้ว
รถคันพ่อ คันของพ่อนี่ ฮะ
รับ
รถคันของพ่อนี่
เฮ้ย
นี่แม่ง ผมเป็นรถกู รถกูไม่ได้เป็นเมียมี่
เออ
รถกูมันเวฟ
เอาเจ้าไปยัดเขาไมโครเวฟมันก็สิเวฟกันเลยให้ฮ้อน
คนละเวฟ บ้านพร้อมก็บอกยัดมอเตอร์ไซค์เขาไมโครเวฟ
จักแล้วบ่จะกินปิ้งอบไมโครเวฟเนาะ โว้ว คือสิหมานแต่ว่ามื้อนี้ว่า เมื่อกี้ไปงานแต่งนะเมื่อกี้นี่
โอ้ย
บักสีเอาเมีย
แต่งอีกล่ะ
บักไส้ไปพุ้นแล้ว ไปกรุงเทพฯ กับเมียแล้ว บักสีมันบักสีเอาเมียพอ โอ้ คือสิลาภหลายแต่ผู้ใดเอาเมียอยู่หน้าเฮา เจ้าเอาเมียที่พอติ
โอ้ย ก็ยังว่ากูสิคั้นเลย บักจานปองคั้นส้มให้กูกิน ส้ม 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 ภาษาไทยเขาเรียกว่าแหนมวัว
หยังเกาะ
แหนมวัว
แหนมบัว โอ้
บ้านนอกเขาส้มวัว
ส้ม เฮ้ย อย่ามันเสียดายเศร้าๆ ดิ ฮะ ข้าวคั่วเสีย ข้าวคั่วมาเป็นลาบเป็นแล้วนะ
โอ้ย อดเศร้าเนี่ยนะ
นี่มีมันมัมไอ้มัมนี่
มันหยังบัดเนี่ย
โอ้ย
ไปเฮ็ดงานบ่ได้กินทำบ่
กินมันบ่คนหลาย
บ่ได้กินหยังจนเมามาเลยแม่
บ่อันลาบนี่แม่
ข้าวคั่วเอาลงเทลงนี่ตัวนั้นนี่
โอ้ย อดเศร้าเลยนะ เศร้าเลยนะ
เขาเตรียมไว้เบิดทุกอย่างอะเลย ใบตองก็
เบิ่งดู ใบตองก็มีแล้ว กระเทียมกูก็เฮ็ดไว้เรียบร้อย เกลือผงชูรส
เหยาะลาบจังหน่อยแหน่พ่อลุง
เขาสิคั้นส้ม
สิคั้นส้มแน่อีกล่ะ
เจ้ามานี่ เจ้ามานี่
ได้ล่ะ
เอา โคตรพ่อดอก
เจ้าแก่กับข่อยจะเข้าบ่
โอ้ย บ่เอา ผมสิเมา ไอ้ผู้เดียวเลย เอาเลย เออ โบกไงเลย
บ่เอาบ่มื้อนี่
เว้ย
แม่นยังลาไปติ
กูลาบแล้ว เอ้ย
นี่ใส่ดีง่วยมัมนี่ มัมแซ่บ 25 บาท น้ำซุปมีทุกเซเว่นนี่นี่ อีสานครับ กรุงเทพฯ ปริมณฑล ภาคอื่นบ่ได้มี
ในเซเว่นมีทุกสาขาเลย
เว้ย กูขิวแล้ว
ง่วย ถ้ามันหอมกะสีจะเปย์ไปคุยสาวกะสีแม่นเราขาวเดี๋ยวแล้วเนาะ
คิว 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 เมียนเราเศร้าเนี่ย
เราว่าบ่แม่นหน้าพอยังงาของกมาตัวนี้ตัว เอา ก้อยเห็นบ่มีเรียกก้อยเนี่ย เอา ก้อยเนี่ย
เขาสิคั้นส้ม
ว่าสิคั้นส้ม ใบตองใบหยังก็หามาเรียบร้อยแล้ว
เอ้า จะไปใส่นี่ใบตองเขาใส่ผักหอมบัวนี่ยังน้ำก้อยน้ำลาบนั่น ไปใส่ใบตองบ้านพองพาเฮ็ดใส่ใบจัดพอง
ห่อส้ม ฮะ เอาไว้ห่อส้ม
สิไว้ห่อส้มลูก
เออ สิว่าส้มงัว
มันสิช่วยเป็นผักคั่นแต่กันขึ้นลาบงัว
โอ้ย มันเหม็นเหล้าแห้งๆ เลยครับ บ่ง่ายเดี๋ยวนี้
มาเป็นแนวใหม่โลด มันยังบาด
พ่อเหม็นเหล้า
โอ้ย มันคืออะไร
บ่คือละ
ระดับปัตตะของนั่น
เอา
เจ้าเอาเงินไปให้แม่เงี้ยต่อยแล้วพอเลย
เนี่ย
ไปถือไป 200 ก็ไปตัวในโล
ฮะ
เนี่ย
งานแต่งแม่งจังได้มีไฮโลเขาว่า
มึงเซ็นไปอีกจักร้อยมื้อนี่
เบิด 200 ก็เศร้า ก็เศร้า เบิด 200 ก็เศร้า ก็ไปอยู่พญาวันอีก 400 เกลี้ยงตับ
เซ็นเราไม่ใช่ร้อยจักขวดมื้อนี่
ขวดน้อย 60 บาท
ขวดน้อย 60
ซื้อสด 60 บาท ซื้อเส้น 80 เขาเรียกกับเส้นดีกว่ามันจังบ่ได้จ่ายเงินสด
มันก็สิบ่แม่นพ่อนี่บ่นำไปจ่ายคือเก่า
เอ้า เจ้าเป็นพ่อข่อยเด้ เจ้าเลี้ยงข่อยใหญ่ปานนี้ เจ้ายังสิบ่ทันสิ้นอยู่ติ
เลี้ยงก็เลี้ยงอยู่ บ่ได้เลี้ยงว่ามาให้พ่อไปจ่ายก้นน้ำก้นเหล้าน้ำก้นตัว
เอานี่ก็ได้ เจ้าบ่อยากไปจ่ายน้ำก้น เจ้าไปบอกลาวเลยว่านี่เงินที่เตรียมไว้ค่าเหล้าเพิ่นสิมาเซ็น เอาเงินไปก่อน
คือเสียวเนี่ยนั่นบ่
โอ้ย มันยังไงลูกพี่เดียวรถ
โอ้ย
อย่าไปใส่แล้วมันนั่นของตัวรถมันกินนัวโพด
มันผงชูรส
ยัง
เกลือ
เอาสิลาบยุกขึ้นไปใส่เกลือแล้วปานนั้น
โอ้ย เอ๊ะ คั้นส้ม เขาสิคั้นส้ม มันได้กินหลายมื้อ ลาบมันได้กินคาบเดียว
จานปองก็ใจเป็นกลัวกับคนบ่ฮู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้
นี่บอกว่าหมาพุ่น
ก็สิเป็นกลัวก็หมานั่นแหละอย่างนี้
ติ แม่หมาแม่ลูกอ่อนเนาะ
บ่แล้ว หมาวัด
หมาวัดติ
มีเศร้าอีก
นี่คันลีบ่ได้นี่เสียดายเนี่ยนะ แบ่งไปจะค่อยๆ จักหน่อยเด้
เอาแบวกายก็ไปงานงานนี่ล่ะ
งัวตัวใดตายมันก็ได้เนี่ยมันหลาย แต่พอแต่ก็บ่จงซี่โครงมาข่อยโซะจุค่าโครงเลย
ซื้อ
อย่าไปใส่หลายปานนั้นสุรส
โอ้ย เอาละละละ โอ้ย อยู่ซื่อๆ นี่นะ
คือบ่เฮ็ดสูตรใหม่นะนะพ่อลุง เอาอัน
อันหยังเอาดี
บักพริกป่นที่นั่นแม่นน่ะ
มันก็จะเป็นก้อยลาบ
เอาบ่ลองบ่รู้เด้ ลองเบิ่งในจาน
ไอ้ ผมฮู้แล้วว่าไอ้สิได้เนื้อมาใส่มาเฮ็ดลาบ
มาเลย
เอารถไปคืนเขานั่น เอานำไปคืน เจ้าเอารถพนักงานกลับมาเด้อ
มันสิปรับไหมข่อยแล้ว
รถพ่อได้เอามาถามครั้งนึง
อยู่เฮียนงาม เวียนเหยียบกักเข้ามาเลย
ป้าเมาจนลืมรถเจ้าของ
ดูเลยเมา มันคือเก่าคือ โอ้ย เสียดายเนี่ยเด้
โอ้ เนี่ย ส้มเฮ็ดแซ่บๆ สุดฝีมือเลย ฮะ ถ้ากินแซ่บๆ สุดฝีมือ เอามือคั้นเนี่ย
เนี่ย
แน่
บ่ใส่ตีนคั้น
คันตีนคั้นผู้อื่นจะบ่กินน้ำ
จักแล้วลองเบิ่ง คั้นมันเอาบ่บอกไผกันกินเกาแมวนั่นล่ะ
มันส้มผัก มันส้มผักเสี้ยนแม่ใหญ่นั่นได้
แต่สมผักเสี้ยนเขาจะแค่เกือบบูดพนนเทื่อเกือบบูดเขาบอกกันตีนจุ่มลงมานี่ มีแต่ลัดลงไปชลบุรีแล้วไปพอ
ไปแล้ว พันเบื่อมึงเส้น
โอ้โห ว่าได้เส้นข่อยนัดเล่าที่เราปีใหม่พุ่น เป็นเบิดเนาะ
โอ้โห คันมองมาบ่ได้เว้าฮู้เรื่องฮู้ราวฮู้รถฮู้แตกอีหยัง
พ่อเจ้าเอารถไปมอไซค์ไปขึ้นเขาเลยเด้อพ่อเด้อ
บ่แล้ว
ผู้ใด
กูจะขึ้นไปแล้ว
รถผู้ใดล่ะ
บ่ได้เอามา มึงก็เอาไปรถ สิไปหาผูกงัวผูกควายกูอยู่
โอ้ย เลี้ยงก็บ่แห้งอยู่ ผูกมันหยัง
ห่วย
มันบ่พอดอก เอาตัวน้อยๆนะมาฆ่าตัวนึงไป
บ่ บ่
ซื้อเอา
นั่นแล้วแต่เดี๋ยวนี้ลูกพี่
โอ้ย เอาเฮ็ดไป เอา
มันยังบัดเนี่ย
มันหยัง
มึงสิกำปั้นเขาหยัง
เขาก็ได้กินเขาแล้วสิกินส้มสั้น
เขาคั้นส้มนี่มาได้เป็น มันมาได้เป็นว่าสิไล่ไปจักคืนหรือสองคืน
เป็นหยังมัน
มันจะกินได้
เอาเข้าตู้เย็นได้บ่บาดนี้แม่งเลยนี่
ฮะ
เว้ย เข้าตู้เย็นแฮงว่าเป็นจักเทื่อแล้ว
เด้เลย
ห่อซะตัว
เอาใบตองห่อ
มา
แม่ยังอยู่บ้าน
ไว้ข่อย
ไม่ยังบัดเนี่ย
ข่อยเรียนมา
เรียนห่อนี่มา ไหนเอาเบิ่ง เอาสิเบิ่ง
เอา มึงสิไปเฮ็ดจั่งใดจั่งซั่นบาดนี้
อ๋อ
เย้
โอ้ย
ปาด อีพ่อ โอ้ย
ใบตองมันน้อย มันสิห่อห่อใหญ่แท้
เอาห่อเนี่ย
มึงอย่าเถียง
โอ้ เอา
ไปเรียนมา
โอ้ย
เจ้าไปเฮ็ดขายห่อละ 10 บาท ห่อละ 8
อันนี้ห่อเท่าไหร่บาทเนี่ย
กูไปขายแม่มันห่อละพันบ่เนาะ มันของข่อยบ่พี่น้อง
ผู้ใดจะซื้อกิน
วันบ่ซื้อกะยาหัวมันแล้วเนาะ เป็นกิน กินเองกันเนาะ
อดเศร้าเลยนะเว้ย
คันใหญ่ปานนี้เขาว่าห่อส้มเลยนี่
ห่อหยัง
ห่อหม่ำ
เอ้ย อย่าเถียง
แล้วล่ะ
เฮ็ดจังได๋
บ่ ก็บ่ได้ละห่อส้มบัด
เอา โอ้ย
โอ้ย
ปาด
แม่นหยัง
เอาพี่ เอาพี่ เอากลับมาใส่ผิดซะก่อน
โอ้ย
ก็เที่ยวเมียของข่อยแหม
เอามาแต่ไสคือเสียวเมีย เอาเลย
โอ้ย
แล้วล่ะพ่อ โอ้ เอากลับมาก่อน
เว้ย จะมันยากนำเลยนะ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เออ ไปซั่น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไป
โอ้ย แตกที่สูงมันเลยแม่
เออ
โอ้ย
เมื่อก็ไปงานแต่งแต่ข้าวกันนะพ่อ
เนี่ย
ไปหยังอีก
อุ้ย มอไซค์มาขึ้นตัว
เอา ล้มลงหันมึงอย่าลุก
พ่อเจ้าจ่งไว้ข่อยแล้ว พ่อข่อยเป็นคนเอาซุ่มกินเหล้า ซุ่มกินเหล้ากินของข่อยเบิด ข่อยบ่ได้กินนำเด้
เฮ้ย
เขาจะมาซ้ำห่อกับแก้มมันละลูกพี่
เฮ้ย อย่าไปเสียเว้ายาก
โอ้ เบิดละเครื่องหนึ่งพ่อ
เบิดไปละเครื่องหนึ่ง
เรียบร้อย หายเครื่องหนึ่ง
บอกว่าอย่าให้มันเห็นกับมันเมามานั่นยังวะ
เอา แล้วก็มาเห็นถืกจังหวะเอาคันพอดีแล้วพ่อ
มึงก็บ่ถือแลนบุญ
ฮะ ถือแลนไปบุญก็บ่ได้คันเป็นสมมันเนี่ย
เว้ย เว้ย
ตั้งคนขี้เหล้า